มาตามต่อครับผมตี๋เล็กสายมันครับ ยังอยู่ที่ นาติดสี่เลนของผมครับถนนสตึก พยัคฆภูมิพิสัย หรือว่าบุรีรัมย์สารคามครับ ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วแปลงสุดท้ายติดถนนเลย ตอนนี้อยู่นั่งอยู่กับ สองนายหน้าสุดหล่อครับผมใจดีด้วยเขาบอก ไม่รู้จริงหรือเปล่า
นี่ครับ อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นเสื้
รีวิวให้นะครับ
อของทีมงานจัดทำขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีมงานรถเกี่ยวข้าวป๋าโจ
ครับ
มีเบอร์โทรด้วย 088-325-5052 ครับ สนใจติดต่อเลย มีบริการแบบ เอาใจลูกค้าหรือเปล่า
เอาครับเอา
เอายังไงบ้างลองพูดมาดิ
ไอ้ ก็20 ไร่เกี่ยว17 ไร่อะไรเงี้ยได้
อ๋อ ลดจำนวนไร่ให้ด้วย
ใช่มีลูกสาวยิ่งรถใหญ่เลย
อ๋อมีลูกสาวยิ่งลดอีก <laughs> โอ้โห
<laughs> สาวสวยๆยิ่งรถใหญ่เลย
ถ้าลูกสาวสวยมากล่ะ
โอ้รถยิ่งรถเลยอ่ะ
ลดเยอะเลย
ขนฟรีเลย
ถ้าสวยน้อยๆล่ะ
เออนะ ตาม
อ๋อตามเนื้อผ้า ถ้าลูกเขาเป็นกระเทยล่ะ
เลยก็ไม่เอาอ่ะ
<laughs>
รอบ
เหลืออีกรอบนึงครับก็เสร็จ
อะไรเนี่ยเดี๋ยว
ในหน้าโจไปแล้ว วันนี้เสียย่าให้ตัวหนึ่งด้วยขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทีมงานในหน้า สวัสดีครับ ใครนั่น ทุก
ไอ้หน้าบ้าน
อ๋อในหน้
น่าเจอ
าวิ่งชนกันเลยครับ เมื่อกี้พูดถึงไหนถ้าเกิดเจ้าของนา มีลูกเป็นกระเทยล่ะ
เอา ก็เกี่ยวให้ธรรมดาแหละ
อ๋อเกี่ยวให้ธรรมดา
ครับ
ลดไร่ธรรมดาถ้านาเยอะก็ลดไป
ครับ ครับแล้วแต่สภาพข้าวแล้วก็จะขอ ถ้าขอก็ลดให้ได้
ปีนี้ข้าวมันแรงเนาะรถเกี่ยวก็เห็นใจเจ้าของนาใช่ไหม
ครับ ครับ ครับครับเห็นใจกันหมดเลยครับ ลดให้ได้
ในฐานะที่ เสียยะวันนี้ปีฤดูกาล63นี้ก็เป็นหนึ่งใน หน้ารถเกี่ยวข้าวนะครับมีอะไรอยากจะฝากบอก เจ้าของนาที่แบบว่าข้าวไม่ดีแล้วก็ ราคาข้าวไม่ค่อยดีอะไรทำนองนี้ อ่ะ
ก็
พูดได้เลย
ยังไงอ่ะ
อีโบ
ก็ดูที่ข้าวครับ ดูที่ข้าวนะ
ดูที่ข้าวใช่ไหม
ดูที่ข้าวถ้าสมมติว่า
หาปะ
มันอะไร มันบ่คือไหมเขาบ่คือว่าหยังสิก็เหมาเอาเลยไหมครับ
เหมาเอาเลยเนาะ
เหมาได้เหมาได้ครับคุยกันได้ครับ
เราคุยกันได้
ทั้งในหนาทั้งเจ้าของเขาครับ คุยกันได้คุยกันได้
รถเกี่ยวก็เห็นใจเจ้าของนาเนาะ
ใช่ใช่ใช่เห็นใจเหมือนกัน
ปีนี้แล้งด้วย
นี่แหละ
แล้วก็น้ำท่วมด้วยพวกที่อยู่ใกล้ๆแม่น้ำมูลตอนนี้บ้านเราแม่น้ำมูลไหลผ่าน
ครับ นั่นแหละ เห็นใจกันหมดเลยครับอืม
ราคาข้าวก็เกี่ยว ไร่ละ ปกติของทุกปี แต่ว่าแต่ละพื้นที่นี่ราคาจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราขออนุญาต ไม่พูดถึงดีกว่า อย่างของผมนี่3 ไร่ 100ครับ <laughs>
โอ้เต็มพื้นว่ะ แต่ว่าทางนี้เขาหลายกว่าทางในบ่
หมดแล้วครับเดี๋ยวต่อไปก็มาเทแล้ว เสียยะเปิดบอลเล่นครับ เปิดในแห้งเบิ้ง เปิดในชุดเบิ้ง เปิดโดนๆเบิ้ง ฮะ เดี๋ยวหามา แปลงนี้ค่อนข้างสวยครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวครับ เปียกความชื้นเยอะไปนิดนึง ดูจากสายตาผมแล้วไม่นิดละเยอะเลยล่ะครับ เพราะว่าข้าวล้มครับก็ต้องยอมรับสภาพ เสียนุนะครับแจ้งมาแล้ว เสียนุเอาไปเที่ยวแรกเที่ยวก่อนนี้ ได้ กิโลละ8.20 บาทนะครับข้าวเขียว ค่อนข้างเขียวเลยล่ะ เขียวแล้วก็ ดำด้วยครับเนื่องจาก ไอ้หญ้าดอกดำๆนะเยอะเลยแปลงที่อยู่ด้านล่างนะครับแปลงนู้น นายหน้ายะ อย่าลืมนะครับติดต่อเรียกใช้บริการได้ถ้ามีลูกสาวนี่ราคา ดีเป็นพิเศษเลยถ้ามีลูกสาว ก็เกือบเต็มอุ้มแล้วครับ ไอ้ที่เอาไม่ได้ก็มีนะครับผมมัน น้ำมันเยอะแล้วมันจมน้ำครับ เราก็ต้องยอมรับสภาพให้ได้ นานๆจะได้ขับ6ล้อที คลิปที่ขับมาเมื่อเช้านะครับมีสามช่ามีเสียงหวอลั่นๆเนี่ย ก็วุ้นเส้นครับ บันทึกวิดีโอบันทึกภาพไปได้ ก็ไปดูที่ช่องวุ้นเส้นสายมัน นะครับตอนออกมาคลิปแรกเลย เก็บอุ้มครับ รถเกี่ยวก็จะได้ไปเกี่ยว ต่อที่อื่น เดี๋ยวมาดูการขึ้นเทรลเลอร์ของรถเกี่ยว ดึงโซ่ครับ
แรงจัด
โซ่หย่อนนิดหน่อย แรงจัดบ่พี่
แรงจัด โอ้ย
อย่าลืมเรียกใช้บริการครับนี่
ครับผม
ทีมงานรถเกี่ยวข้าว ป๋าโจ
แลนด์มาร์ค
เบอร์โทรศัพท์ครับ 088 325 5052 10 ล้อเกือบจะสอยดากแล้วเมื่อกี้มัวแต่พูด นี่ครับก่อนขึ้นเทรลเลอร์ฟางที่ร่วงลงจาก ตีนตะขาบรถเกี่ยวข้าวครับ นี่โกยออกแบบ ทำความสะอาดอย่างดีเลย ไม่ทำให้การจราจรมีปัญหาแน่นอนครับ ทีมงานนี้คุณภาพจริงๆสุดยอดครับสุดยอด นี่ครับ พื้นผิวจราจรนี่เป็นปกติแน่นอนครับรับประกันคุณภาพ เตรียมตัวขึ้นเทรลเลอร์ครับ เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ